ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นทางการนะฮะ กับการไลฟ์ เบรก Panini Prizm Breakaway 2 กล่องนะ อันนี้ นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มาซองแรก ลุย
Okay.
อาร์เซนอล เอนเทนดาเอ้ย ไม่ เอ็นเคเทีย เอนเทนดาใครล่ะนั่น ซองนี้เดี๋ยวนะ เป็น Firework นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Okay.
แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และ เอ็นโกโล กองเต้ เชลซี โรบินโคชลีด และใบนี้เป็น Firework นะฮะ นาธาน เรดมอนด์ นะครับ โอเค ซองที่สอง เบอร์ลี่นะครับ
Okay.
เจมส์ วอร์ดเพาส์นะฮะ และ เทรนต์ เอเอ ของเรา ซิสโซโก้ ท็อตแนมฮอสเปอร์ และใบนี้ จะเป็น โอ้โห เฮ้ย กลับหัว เดี๋ยวนะ เป็น เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นะครับ โอลิเวอร์ นอร์วูด นะครับ เป็น Refractor Disco นะ เป็น วิลเลียน
Wow.
โรดิโก้ กามาล่านะฮะ ฟูแล่ม ทอมเดวิส เอเวอร์ตัน และใบนี้จะเป็น กับหัวนะ เชลซี เทียโกซิลวา ของน้องน็อตนะฮะ รัน 195 อันนี้เป็น เบอร์ลี่นะฮะ ขอดูขอบนิดนึง ว่ายังไง ยังไง มันดำๆ แต่คือไม่ได้กลับหัว วูฟ อะไรมาบ้าง ยังไม่มีออกเลยนะฮะ วูฟ น้องโชคนะ แมนเชสเตอร์ เป็น แรชฟอร์ด โฟลองนะฮะ จากเวสต์บอมนะครับ แลมตี้ นะครับ และใบนี้ มันดำๆอ่ะ อะไรวะ แอตมอสเฟียร์เหรอ เดี๋ยวนะ แนวนอนแน่นอน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไง วูฟ ออก Scholar Club นะฮะ กรีนวูด อันนี้ น่าจะ run นะ น่าจะ run นะ เดา จอร์แดนอายิว คาวินฟิลิป เฟเดริก เวสต์แฮม และใบนี้เป็น ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Refractor นะฮะ ดิสโก้ ดาวิสัน ซันเชส นะ อันนี้ก็น่าจะ Refractor นะ นิกโป๊เปอร์ลี่ วานบิสซาก้า
Okay.
ฮาคิมซีเยก ลุคไอลิง นะครับ และใบนี้เป็น เอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันไม่ run นะฮะ เป็น ซิกเกอร์สัน ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะ คริสตัลพาเลส และอันนี้ น่าจะ run นะ เดี๋ยวนะ คริสบาเชม แอสตันวิลล่า แฮร์รี่วิงส์ และ ทำไมเป็นขอบทองล่ะครัช ขอบทองมัน run ต่ำหรือเปล่า ลิเวอร์พูล เคอร์ติส โจน สีทองนะฮะ เป็น run ทับ10นะ เบอร์7ทับ10นะฮะ เคอร์ติส โจน แน่นอนมือทองทำงานนะฮะ ราคาแพงแน่นอนนะฮะ คริสโจนทับ 10 ทองช่างจ้าซะเหลือเกิน
Okay.
เซาท์แฮมป์ตันนะฮะ นาธานเทล่า บาดาโนซิวา แมนซิตี้ และ มิโตรวิช ฟูแล่ม เอเวอร์ตัน นะครับ และใบนี้เป็น แอด เอ้ย เดี๋ยวนะ น่าจะแนวนอน ปึ๊ดปึ๊ด ไฟเวิร์ก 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 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พอล พ็อกบา อันนี้เป็น น่าจะ refractor ไม่ run นะ คริสวูด แรมสเดล เชฟฟิลด์ ตอนนี้อยู่อาร์เซนอลแล้ว โอเชีย และ Popper อันนี้น่าจะเป็น Refractor Disco นะฮะ Southampton Jack Stephen สวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่ในไลฟ์สดของเราทั้ง 15 คนนะ ตอนนี้ลายเซ็นไม่ออกนะฮะ ยังไม่ออก เหลือแต่ มีแต่ใบรันต่ำนะ Andros Townsend มูเซต ริชเจมวันนี้ทำประตูได้สุดสวยนะฮะ ชิปข้ามหัวประตูไป NDD และใบนี้เป็น Orban Base นะ Southampton นะฮะ อันนี้เป็นของ Crystal Palace นะครับ ขอลุ้นขอบนิด สีมาอีกแล้วนะฮะ เป็นรันนะ Billy Sharp Kai Havertz ขอบน้ำเงินมา น้ำเงินมานะฮะ น้ำเงินแดงด้วยสิ
Okay.
น้ำเงินแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ แบรนดอนวิลเลียมอาร์ซี นะครับ เอ๊ะ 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 ทำไมมีสองใบ เอ๊ะ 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 อีกอันนึงม่วงด้วย แมนเชสเตอร์ซิตี้ DKR มาทับกัน2อันเลยเหรอ รัน 99 กับรันทับ 195 นะฮะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เอ้ย ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนยูไนเต็ด โอ้ เซาท์แฮมป์ตัน ลากาเซต และ ทารอนมิงส์ จารอดโบเวน อันนี้น่าจะ Atmos อ๋อ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ Atmosphere นะฮะ
Wow.
ครับเข้าไป แบรนดอนวิลเลียมเรานะฮะ เป็น base
Okay.
อันนี้ รันหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อันนี้น่าจะรันนะ กวยต้า เลวิส จามาลเลวิส
Okay.
รูเบนเนเวส ให้น้องโชคชื่นใจนิดนึงว่ามี อันนี้ อ้อไม่รันครับ เป็น Refract นะฮะ เป็น Refractor Disco Aston Villa คอนซ่านะฮะ DKR มาอีกแล้ว นะครับ ขอบไม่มาแฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเป็น Refractor ไม่รันนะ อาร์เซนอล แพทริก โอบาเมยัง และ แอสตันวิลล่านะครับ วัตกิน โทมัส ซูเชก และใบนี้เป็นเลสเตอร์ซิตี้ ลุค โทมัส เป็น silver นะฮะ ดอนนี่ วานเดบีก
Okay.
เดเบก อันนี้ขอบ น่าจะ base หรือเปล่า แม็กอาเธอร์ เฟอร์นันเดส นะครับ นิวคาสเซิล สีเหลืองมาแล้ว เป็น วูฟแฮมตันนะฮะ และใบนี้เป็น Atmosphere ของเบอร์ลี่ KDB เควิน เดบรอย แมนซิตี้ และ ไม่มีนะฮะ ไม่กลับหลังนะ เอ้ย แต่ว่า เควิน เดบรอย มี damage นะฮะ ตรงด้านใต้นี้ เบอร์ลี่ นะครับ เทียโก อาคันทาร่า นะฮะ ฮอยแบก และ Atmosphere อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ Energy Emergent ของ ฟิลโฟเดน นะฮะ ซองที่สองรองสุดท้าย รันมาอีกแล้ว เซาท์แฮมป์ตัน เวสเตอร์การ์ด นะฮะ แคเรน กิฟส์ ฟาบิโอ ซิวา และใบนี้รันแน่นอน โอ้โห สีมาบอกเลย นะครับ สีฟ้า เป็น แอสตันวิลล่า แจ็ค กิลลิช แจ็ค กิลลิช ออกนะฮะ ซองสุดท้าย ลุ้นกันว่า ลายเซ็นจะมีไหม ไม่มา แต่เป็นรันอีกแล้ว
ว้าว
สตีเวน นิโคลัส เปเป้ และ ฟูลแลมนะฮะ และ ลาฮีม สเตอร์ลิง ใบนี้น่าจะกลับหัวนะ ป๊าบเข้าไป เลสเตอร์ซิตี้ โซยุนคู กล่องที่สองนะครับ โลดิโกร โลดิโกรโกร อันนี้เป็นน่าจะเป็นซอง Refractor Disco นะฮะ เบอร์ลี่ ฟูแลมนะฮะ และ ทรอสซา และใบนี้เป็นลิเวอร์พูล นะครับ โรเบโต เฟอร์มิโน
Okay.
แป๊บ เฮ้ย ซองนี้ไม่ใช่ลายเซ็นนะ น่าจะเป็น ไม่รันด้วย <laughs> บิลลี่ชาร์ป มุสซ่า เด ซอแทมตันนะจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็ออกเสียงยากเหลือเกิน แอสปริต้านะฮะ ออกบองหน้านะครับ และใบนี้เป็น เชลซี เชลซีออกบ่อยเหลือเกิน เชลซี เอาอีกแล้ว เอสกุปต้านะฮะ โอ้ เป็นดอนนี่ฟานเดเบก อันนี้ไม่ รัน น่าจะรันนะ แม็กอาเธอร์ คริสตัลพาเลส เดนิส โอโดเหรอ ไม่ค่อยรู้จักตัวนี้ พิกฟอร์ด นะฮะ และ รัน สีน้ำเงิน 100 กว่า รัน แมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟิลโฟเดน นะฮะ พาบเข้ามาเป็นคริส อุ๊ย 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 อันนี้ไม่ใช่ลายเซ็น แต่เป็น firework เห็นแวบๆ จอร์แดน อายิว แม็กโกริก เอ็ดวาร์ด และ คอนเนลลี่ อันนี้เป็น firework RC Leeds คอสตานะฮะ ครับเข้ามา แป๊บแป๊บแป๊บ เมื่อกี้เห็นแวบๆน่าจะรัน รัน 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 นะครับ เบอร์ลี่ กรีนวูด และโมเรโนนะฮะ แล้วก็เป็น อีแวน อันนี้เป็นรัน
Okay.
น่าจะกลับหัวนะ เข้าไปสีม่วง รันสีม่วง ไบรตัน ไบรตัน นะฮะ เป็น ฮอปเปอร์ส นะครับ นั่นนะสิ วูฟไม่มาสักแอะเลย อันนี้ โอ้ เบสล้วน ซองนี้ครับ เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เซาท์แฮมป์ตัน เฮ้ย ไม่ใช่เบสละ เดี๋ยวนะ เคอร์ติส โจน ซนฮึงมิน และใบนี้เป็น สกอลเลอร์คลับ นะครับ forward โมฮัมเหม็ด ซาลาห์
Wow.
ลิเวอร์พูลนะฮะ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ แพทริก โอบาเมยัง อันนี้น่าจะ รันหรือเปล่า DKR เชวี่ โชโช เชวี่ อ้าว สีเหลือง วูฟ อาดามา ตาเล่ เป็นเบสนะฮะ ยังไม่ใช่
Okay.
Color Blast นะ <laughs> ท็อตแนม ฮอสเปอร์ นะครับ เป็น Refractor Disco อันนี้ก็ไม่ใช่ลายเซ็นนะ เวสตการ์ด เอ็นเคเทีย นะฮะ และ อับราฮัม ไปโรม่าแล้ว เอ้ย วูฟ ออสการ์ เบอร์ เหรอ ไม่ค่อยรู้จักตัวนี้เลย และ อ๋อ เป็น Parallel นะฮะ Refractor Disco Crystal Palace Guyote ภาพเข้าไป เป็น เปเป้ อันนี้ก็ไม่รันนะ แมนซิตี้ KDB อ
Okay.
อก 3 ใบแล้วมั้ง KDB นาบีเกอิต้า และ เคน ใบนี้เป็น เอเวอร์ตัน นะฮะ เอเวอร์ตัน โรดิเกส นะฮะ ป๊าบเข้าไป คริสตัลพาเลซ นะฮะ อันนี้ เป็น Firework นะครับ แม็กเบอร์นี่ ชิรู วูฟ ปาติซิโอ และไฟเวิร์ก อาร์ซี เวสต์บอม แซมจอห์นสโตน เฮ้ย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 สีขาวกลับหลังมา มาไหมมาไหมใช่สีขาวขออนุญาตลุ้นท้ายนะฮะอันนี้
Okay.
ลุ้นท้ายเลยนะครับ ลายเซ็นหรือ Color Blast ไม่แน่ใจเพราะขอบขาวนะครับ อันนี้น่าจะเบสล้วนนะฮะ Crystal Palace Sheffield United โอ๊ยไม่ใช่แล้ว ฟูแล่ม และ เอเวอร์ตัน และ แมนเชสเตอร์ซิตี้แอตมอสเฟียร์นะฮะ อุ๊ปส์ แฮร์รี่แม็กไกวร์ อันนี้ run นะครับซองนี้ run เจโรดิเกสเบอร์ลี่ แอสตันวิลล่านักคัมบ้า และ อันแลนะฮะ อันนี้เป็น run สีน้ำเงิน นะ เวสต์บอม ตัวนี้ไม่รู้จักอะซอเยอร์เหรอซอเยอร์ส ป๊าบเข้าไป ลากาเซตอันนี้เป็น run นะครับ วิลเลียมแบนดอนวิลเลียมนะ โรบินสัน ลาอูคิมิเนส และ run ท็อตแนมฮอสเปอร์ ท็อตแนมฮอสเปอร์ของคุณปอน นะครับ ซนฮุงมิน ยังจะออกใบ run อีกเหรอ แฟบอ๋ออันนี้ silver นะฮะ เบอร์ลี่ อันนี้เป็นมาเชล และ เป็น ซอเยอร์สนะฮะ มัวเป นิวมัวเปและ อันนี้ นิวคาสเซิลเฟอร์นันเดสนะฮะ นะจ๊ะ โอ้ย แรชฟอร์ด คุณพิรกรได้แรชฟอร์ดนะ คริสตัลพาเลซ ทาวเซน เฮ้ย อันนี้ก็รันนะ ซองนี้
Okay.
ซาดิโอมาเน่ และ วาร์ดี้ ใบนี้รัน สีเขียว สีเขียว เซาท์แฮมป์ตัน นะครับ เซาท์แฮมป์ตัน ของคุณน็อต น้องน็อต น้องน็อต โอบาเฟมี่ เฟรด ไม่ใช่ฮะ อันนี้เป็น เซาท์แฮมป์ตัน อาร์เซนอล วิลเลียน และ นิวคาสเซิล คาร์ลัม วิลสันนะฮะ อันเดอร์ไวเลล โอ้โห คริสตัลพาเลซ โมเสส เซาท์แฮมป์ตัน เฮ้ย เมนดี้ และ เวสต์แฮม ฟอร์นัล และ Instant Impact ลูกาดีน ด้านหลังเป็นลีดส์นะฮะ เฮอร์นันเดส เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ริยาดมาเรส มาแล้วนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ Color Blast นะ เป็นลายเซ็นนะฮะ สีแดงนะฮะ
ว้าว
PEV ใครวะ PEV พอลสโคเหรอ PEV รันหรือเปล่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด
ว้าว
แมนยู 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 แพทริก เอฟล่า แพทริก เอฟล่านะฮะ